ความหมายของจิตสาธารณะ หมายถึง จิตของคนที่รู้จักความเสียสละ ความร่วมมือร่วมใจในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม จะช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม ช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อเป็นหลักการในการดำรงชีวิต ช่วยแก้ปัญหาและสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์สุขแก่สังคม ตลอดจนช่วยกันดูแลรักษาให้ความช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือผู้ที่ร้องขอความช่วยเหลือ เท่าที่จะทำได้ ตลอดจนร่วมมือกระทำเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา หรือช่วยกันแก้ปัญหา แต่ต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย เพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวม รูปแบบของจิตสาธารณะ แบ่งออกเป็น 3 แบบ คือ 1. จิตสำนึกเกี่ยวกับตนเอง เป็นจิตสำนึกเพื่อพัฒนาตนเอง ทำให้ตนเองเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นจิตสำนึกที่ปลูกฝังมานาน เป็นจิตสำนึกแบบคลาสสิกที่ทุกคนในสังคมพยายามเหมือนกัน ที่จะสร้างให้เกิดขึ้นมาได้ เช่น ความขยัน ความรับผิดชอบ เป็นต้นค่ะ 2. จิตสำนึกเกี่ยวกับผู้อื่น เป็นจิตสำนึกของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลของคนในชุมชนหนึ่ง สังคมหนึ่ง ส่วนใหญ่ถูกหล่อหลอมมาจากพื้นฐานดั้งเดิมของวัฒนธรรมไทย 3. จิตสำนึกเกี่ยวกับสังคม หรือจิตสำนึกสาธารณะ เป็นจิตสำนึกที่ตระหนักถึงความสำคัญในการอยู่รวมกัน หรือคำนึงถึงผู้อื่นที่อยู่รวมเป็นความสัมพันธ์ในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งคนไทยยังไม่ค่อยมี เช่น จิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม จิตสำนึกด้านสุขภาพ เป็นต้นค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยค่ะ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ เพื่อนๆทุกๆคนก็คงจะไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก อาจจะไม่ได้ไปทำกิจกรรมต่างๆมากนักใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะ พวกเรามีกิจกรรมจิตสาธารณะง่ายๆ ที่สามารถทำในบ้านของเรา หรือว่าภายในชุมชนของเรามาฝากกันค่ะ พิมพ์เชื่อว่านะคะ ทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติตามกันได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ แต่อย่างแรกนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำจิตอาสากัน สิ่งแรกที่เราต้องปฏิบัติเพื่อส่วนรวมเลยก็คือ การสวมแมสนั่นเองค่ะทุกคน การสวมแมสนะคะ เป็นการรับผิดชอบต่อส่วนรวมค่ะ เป็นการช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด-19 อย่าลืมสวมแมสเวลาที่เราออกไปข้างนอกกันนะคะ สวมแมสเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ว่าพิมพ์แล้วก็เพื่อนๆทั้ง4คนนะคะ จะไปทำจิตสาธารณะที่ไหนกันบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย เสื้อผ้านะคะ บางทีพิมพ์ซื้อมาก็ใส่ไปได้แค่ครั้งถึง2ครั้งเท่านั้นเอง แต่ถ้าเรานำไปบริจาคให้กับคนอื่น คนอื่นๆก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้อีกมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเก็บเสื้อผ้ากันค่ะทุกคน ไปเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็เก็บของที่จะไปบริจาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวพิมพ์จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือพิมพ์จะไปบริจาคที่บริษัทคุณแม่ค่ะ เพราะว่าบริษัทคุณแม่เนี่ยเขาจะมีองค์กรนะคะที่มารับเสื้อผ้าหรือว่าของใช้ที่อยากบริจาคให้กับน้องๆเด็กๆบนดอยนะคะ แล้วก็ส่วนที่2นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเอาไปบริจาคที่หน้าหมู่บ้านนะคะ เพราะว่า ทุกๆกลางเดือนนะคะ ที่หน้าหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีจุดรับบริจาค ไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็พวกของใช้ต่างๆนะคะ ที่อาจจะเสียแล้วหรือว่ายังใช้ประโยชน์ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมารับไปแล้วก็เอาไปบริจาคไปจัดสรรปันส่วนต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะพิมพ์ก็ได้นำของที่จะบริจาคมาให้กับพี่ๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของเพื่อนๆกันต่อเลยนะคะ ว่าจะไปทำกิจกรรมที่ไหนกันบ้าง
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมาทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ โดยเราจะเป็นการพัฒนาสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วยนะคะ นั่นคือเราจะปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะทุกคน โดยต้นไม้หนึ่งต้นนะคะ สามารถผลิตก๊าซออกซิเจนได้ถึง 250,000 ลิตรต่อปี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้นไม้ของเราได้ถูกขุดไปสร้างเป็นสิ่งก่อสร้างเป็นจำนวนมากและในทางอุตสาหกรรมค่ะ เราไปเริ่มปลูกกันเลย นะคะ ขุดหลุมเสร็จแล้วเราก็นำดินใส่ลงไปในที่เราขุดค่ะ โดยเราจะใส่พอประมาณนะคะ เสร็จแล้วเราก็แหวกหลุมค่ะ เพื่อที่จะเอาต้นไม้ใส่ลงไป ดินอันนี้นะคะ เป็นดินที่มีธาตุอาหารครบค่ะ เหมาะแก่การปลูกต้นไม้ แล้วเราก็นำใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็แหวกหลุมอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้มันน้อยเกินไป นำต้นไม้ที่เตรียมไว้ มาเตรียมใส่หลุมค่ะ ดึงพลาสติกที่ห่อหุ้มออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำใส่ลงไป หลังจากนั้นนะคะนำดินที่เราขุด ในตอนแรก กบลงไปค่ะ ชึบชึบ ให้เต็มหลุมเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำน้ำที่เตรียมนะคะ รดต้นน้ำลงไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมาทำจิตอาสากันค่ะ นี่นะคะเราอยู่ที่วัดแก่งเมืองโบราณสถานนะคะ วันนี้เราจะมาทำจิตอาสาก็คือ กวาดวัดค่ะ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ แมสค่ะ ปิดปาก ค่ะสำหรับภารกิจทำความสะอาดวัดวันนี้ของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อภัชพร พากย์สุขีนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ ป่าชายเลนบางขุนเทียนค่ะ มาทำจิตอาสาค่ะ ไป
ในศาลาในศาลา ในศาลาไง
โอ้โห สถานที่จริงนะคะนี่สถานที่จริงนะคะ ไม่มีการเตรียมอะไรทั้งสิ้น นี่นะคะ เจอหลายอันแล้วเป็นขยะติดเชื้อนะคะ ผ่านการใช้งานมาแล้ว ไม่ควรมาทิ้งแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้สภาพแวดล้อมสกปรก ได้อย่างมากรุนแรง เดี๋ยวโรคแพร่กระจายด้วยค่ะ ทิ้งให้เป็นที่นะคะ ค่ะ ทีนี้ก็เสร็จภารกิจเราแล้วนะคะ ทุกคนคิดว่ามันสวยไหมคะวิวข้างหลัง สวยไหมคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่าสวย ก็ช่วยกันรักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดหรือว่าทำให้สถานที่ต่างๆสกปรกนะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็คงจะไม่เหลือพื้นที่ที่พักผ่อนหย่อนใจสวยๆแบบนี้ให้ได้รับชมอีกนี่ค่ะ ขยะที่ได้ นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ค่ะ ถ้างั้นภารกิจของหนูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำจิตอาสากันนะคะ เนื่องจากจังหวัดของเรานั้น เป็นจังหวัดพื้นที่เสี่ยงนะคะ เราจึงมารดน้ำต้นไม้นะคะ ไปกันเลย วันนี้เราจะมารดน้ำ พืชสวนครัวกันนะคะ มี กะเพรานะคะพริกแล้วก็ต้นแมงลักนะคะ แล้วก็เสร็จไปแล้วนะคะ กับการรดน้ำต้นไม้พืชผักสวนครัวนะคะ
มะนาวกะเพรามาปลูกใจหาม